เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 309 ภารกิจซื้อชุดรบผลึกวิเศษ ในกิจการเหมืองแร่นั้นต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเป็นจำนวนมหาศาลยิ่ง แทบจะกวาดเอาทรัพย์สินของหออัศนีบาทไปทั้งหมด จากเหตุการณ์บุกจู่โจมของสัตว์อสูรหลายครั้งที่ผ่านมา ไม่ต้องเอ่ยถึงความสูญเสียจากการประท้วงหยุดงานของคนงานลำพังเงินชดเชยที่ต้องจ่ายให้แก่คนงานเหมืองที่เสียชีวิต ก็เป็นจำนวนเงินอันน่าตระหนกแล้ว กล่าวได้ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ห่วงโซ่เงินทุนของหออัศนีบาทกำลังตึงตัวมากที่สุด เจ้าสำนักหลัวจินกัง และผู้อาวุโสหออัศนีบาทหลายคน พยายามกระเสือกกระสนหาเงินจากทุกทิศทางมาผสมรวมกัน ในที่สุดรีดเข็นเอาเงินทุนก้อนสุดท้ายออกมาได้อีกกว่าพันล้าน อย่างทุลักทุเล เดิมทีเข้าใจว่าเพียงเท่านี้ก็จะจบปัญหาทั้งหมดได้เสียที แต่รอจนมาถึงสถานที่จัดงานมหกรรมอาวุธวิเศษ พวกมันกลับพบว่าเงินจำนวนนี้เพียงพอให้ซื้ออาวุธวิเศษชั้นดีทั่วไป เช่นดาบใบเลื่อยฟันโซ่ ปืนระเบิดลูกศร หรือระเบิดอัศนีสวรรค์เพลิงพสุธาได้อย่างสบาย แต่หากต้องการราชาแห่งอาวุธวิเศษ เช่นชุดรบผลึกวิเศษก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นว่าหลัวจินกังกับพวก ยืนหน้าดำคร่ำเครียดอยู่เบื้องหน้าชุดรบผลึกวิเศษอยู่เป็นนานศิษย์สำนักจงอางแดงผู้หนึ่งก็รีบตรงเข้ามาคารวะทักทายและแนะนำตัวเอง ท่านทั้งสอง สบาย ข้าเฉาหัวหลง แห่งสำนักจงอางแดง สำนักจงอางแดงเราเป็นสำนักหลอมสร้างชื่อดังที่สืบทอดกันมานานหลายร้อยปี ในเรื่องของอาวุธวิเศษธาตุไฟ ถือเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของสหพันธ์ ท่านที่นับถือกำลังมองหาชุดรบผลึกวิเศษกระมัง จากนั้นเหลือบมองตาตามสายตาของพวกหลัวจินกังแวบหนึ่ง แล้วกล่าวต่อไปว่า ท่านทั้งสองช่างมีสายตาแหลมคมนัก ชุดรบอัคคีระเบิดรุ่น 17 นี้เป็นชุดรบยอดนิยมรุ่นล่าสุดของสำนักจงอางแดงเรา หลอมสร้างจากเกล็ดพันอัคคีศิลาร้อนแดงเดือด และทองคำวิหกเพลิงเริงรำจึงเหมาะสมเป็นที่สุดสำหรับผู้บำเพ็ญตนที่เชี่ยวชาญพลังปานไฟ หรือนำไปใช้ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงมากเป็นพิเศษ ดาบมังกรเพลิงที่ถืออยู่ในมือ สามารถดูดซับพลังปานไฟที่ล่องลอยอยู่ในอากาศได้ด้วยตัวเอง และเปลี่ยนเป็นการโจมตีด้วยปราณดาบรูปมังกรอันไร้ผู้ต้าน สมองกลหลักระดับสูงมีพลังประมวลผลอันเลิศล้ำ สามารถจัดเก็บท่าไม้ตาย 5 ชนิดเอาไว้ล่วงหน้า ขอเพียงใช้กระแสจิตสั่งการ ก็จะสามารถใช้ออกได้โดยอัตโนมัติ และทางด้านนี้คือ ปืนใหญ่เทวะคลื่นระเบิดเพลิง อาวุธวิเศษโจมตีสุดแกร่ง มีระบบการโจมตี 2 ระบบ ในสภาวะโจมตีที่ร้ายกาจที่สุด จะใช้เวลา 3 นาทีเพื่อสั่งสมพลังปาน ทรงพลังพอๆกับภูเขาไฟระเบิด เทียบเท่าการโจมตีเต็มกำลังของผู้เข้มแข็งด่านจินตัน การโจมตีเต็มกำลังของผู้เข้มแข็งด่านจินตัน หลัวจินกังกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอหันไปสบตากับผู้อาวุโสหออัศนีบาทเกอเฝยเพิงที่ด้านข้างต่างสังเกตเห็นประกายหวั่นไหวในดวงตาของอีกฝ่าย สายแร่ของหออัศนีบาทมีผลึกวิเศษธาตุไฟมากกว่า30ชนิดในเมืองใต้ดินมีความร้อนสูงมากบางครั้งอุณหภูมิอาจสูงถึงหลายร้อยองศาและสัตว์อสูรที่เติบโตแพร่พันธุ์อยู่บริเวณสายแร่ผลึกวิเศษธาตุไฟส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์อสูรธาตุไฟเช่นกันสามารถระเบิดการโจมตีด้วยเปลวไฟซึ่งอาจมีอุณหภูมิสูงถึงหลายพันองศาดังนั้นพวกมันมาในครั้งนี้จุดประสงค์หลักก็คือต้องการซื้ออาวุธวิเศษที่มีคุณสมบัติธาตุไฟจำนวนหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับการต่อสู้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเปลวไฟและอุณหภูมิสูงอาวุธวิเศษธาตุไฟที่หลอมสร้างโดยสำนักจงอางแดงเป็นที่รู้จักกันดีทั่วทั้งสหพันธ์ชุดรบผลึกวิเศษยอดนิยมรุ่นชุดรบอัคคีระเบิดมีชื่อเสียงมากในเรื่องทนต่ออุณหภูมิสูงเป็นพิเศษจัดอยู่ในประเภทชุดรบหนักที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูรธาตุไฟด้วยเส้นสายโครงสร้างที่เรียบง่ายเฉียบคมรูปลักษณ์ดุร้ายน่าเกรงขามราวกับเปลวไฟนับพันที่แข็งตัวอย่างกระทันหันโออาภาเผยสุดเปรียบปาน เพียงแต่ว่าราคาของมันก็แผดเผาหัวใจของเจ้าสำนักหลัวจนเจ็บปวดรวดร้าวราวกับเปลวไฟหลายพันองศาเช่นกัน สำหรับชุดรบอัคคีระเบิดรุ่น 17 มีราคามาตรฐานอยู่ที่ 1,550 ล้านหากท่านต้องการติดตั้งชุดอาวุธวิเศษโจมตีขั้นสูงสุดก็จ่ายเพียงไม่เกิน 2,000 กว่าล้านเท่านั้นและสำหรับบริการบำรุงรักษาเติมเซลล์พลังงานหรือเปลี่ยนส่วนประกอบของอาวุธวิเศษอัตราค่าบริการจะถูกมากเพียงครั้งละไม่กี่ล้านส่วนในกรณีที่เสียหายจากการต่อสู้ค่าบริการซ่อมแซมจะเป็น หลัวจินกังรับฟังจนเหงื่อแตกพรากเต็มหน้ารีบกล่าวว่า อันที่จริงการมาของเราในครั้งนี้ต้องการซื้ออาวุธวิเศษสำหรับศิษย์รุ่นหลังในสำนักเป็นหลักไม่ทราบว่ามีชุดรบผลึกวิเศษที่เหมาะสำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีหรือไม่ ศิษย์สำนักจงอางแดงเฉาหัวหลงหน้าไม่เปลี่ยนสีแม้แต่น้อยยังคงมีรอยยิ้มเปี่ยมไมตรีจิตตามเดิมพอฟังก็กล่าวทันทีที่แท้เป็นเช่นนี้ชุดรบอัคคีระเบิดนับว่าล้ำหน้าเกินไปสำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีจริงๆบางส่วนยังเป็นภาระมากเกินไปด้วยแต่ท่านทั้งสองโชคดียิ่งนักพอดีว่าไม่นานมานี้สำนักจงอางแดงของเราได้ดำเนินโครงการชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นชุดรบอัคคีระเบิดรุ่นเรียบง่ายมันถูกขนานนามว่าชุดรบเพลิงบินได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีโปรดตามข้ามาทางด้านนี้ เฉาหัวหลงนำผู้บำเพ็ญตนจากหออัศนีบาท2คนไปยังชุดรบผลึกวิเศษที่มีขนาดเล็กกว่า ชุดรบผลึกวิเศษนี้มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับชุดรบอัคคีระเบิดเป็นอย่างยิ่ง เปล่งประกายโออาสง่างาม ดูภายนอกดีงามน่าประทับใจ แต่แน่นอนว่าค่าประสิทธิภาพห่างไกลจากชุดรบอัคคีระเบิดมาก ในขณะเดียวกัน ราคาก็ย่อมเยาวกว่ามากเช่นกัน ชุดรบผลึกวิเศษมาตรฐานที่ไม่ได้ติดตั้งอาวุธวิเศษสำหรับโจมตีและป้องกัน มีสนนราคาอยู่ที่ 230 ล้าน และสำหรับรุ่นที่ติดอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ ตั้งราคาขายไว้ที่ 278 ล้าน ราคานี้ หลัวจินกางเผลอบิดเข่าของตนโดยไม่รู้ตัว เฉาหัวหลงยิ้มพลางกล่าวว่าผู้อาวุโส เพียงดูจากท่วงท่าสภาวะของพวกท่าน ก็ทราบแล้วว่าเป็นผู้เข้มแข็งที่กวาดพิชิตไปทั่วทุ่งร้างใหญ่มานานปี เชื่อแน่ว่าจะต้องเข้าใจเป็นอย่างดีในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับราคาและประสิทธิภาพของชุดรบผลึกวิเศษ ชุดรบเพลิงบินของสำนักจงอ่างแดง แม้ไม่อาจบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก แต่ในเรื่องอัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพนั้น รับรองว่าสูงที่สุดอย่างแน่นอน ทั้งยังเหมาะสมเป็นที่สุดสำหรับสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง ซึ่งเต็มไปด้วยพลังปราณธาตุไฟ หากอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น ชุดรบเพลิงบินของเราเรียกได้ว่าไร้ผู้ต้านอย่างแน่นอน หลัวจินกังพยักหน้าในฐานะนักล่าอสูรแน่นอนว่ามันเองก็เป็นเซียนเกราะที่เคยควบคุมชุดรบผลึกวิเศษจำนวนมาก ตลอดหลายสิบปีของอาชีพนักล่า ย่อมล่วงรู้ระดับราคาที่เหมาะสมของชุดรบผลึกวิเศษเป็นอย่างดี อันที่จริง ชุดรบผลึกวิเศษซึ่งมีอุปกรณ์ครบครัน แต่สามารถปรับราคาลงไปต่ำกว่า 500 ล้านได้ ก็สร้างความประหลาดใจให้แก่มันไม่น้อยแล้วทำเอามันถึงกับละอายใจ เกินกว่าที่จะออกปากบอกว่าราคาแพงเกินไปด้วยซ้ำตามข่าวสารที่มันรวบรวมมาก่อนหน้านี้ หลัวจินกังทราบดีว่าแม้ปีนี้จะมีขุมกำลังมากมายหลายแห่ง เปิดตัวชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก แต่ราคาขายของทุกแห่งก็อยู่ในระดับนี้ทั้งนั้น ยากที่จะลดต่ำลงไปกว่านี้ได้อีก กระทั่งที่ว่าชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากที่มีชื่อเสียงมากที่สุด อย่างเช่น ราชันพยัคฆ์หมอกหนาทึบ และหมื่นกระบี่ ในสภาพติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครัน ถึงกับมีราคาสูงกว่า 400 ล้าน เพียงแต่ว่าพวกมันไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้ในเมืองใต้ดิน ดังนั้นหลัวจินกังไม่เคยนำมาพิจารณาตั้งแต่แรก ชุดรบเพลิงบินดูเหมือนว่าจะเป็นชุดรบผลึกวิเศษที่เหมาะสำหรับพวกมันในตอนนี้มากที่สุดแล้ว ต้าเพิงจะว่าอย่างไร หลัวจินกังหันไปกระซิบถามเก้อเฝยเพียงที่ข้างกาย ผู้อาวุโสของหออัศนีบาทผู้นี้เป็นหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบาน ซึ่งร่วมเป็นร่วมตายกันมาทั้งชีวิต ไม่ว่าเรื่องใดล้วนปรึกษาหารือกันมาโดยตลอด พวกเราไปชมดูสินค้ากันมาหลายแห่ง ชุดรบผลึกวิเศษนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับความต้องการของเรามากที่สุดแล้วกระมัง ยังคงแพงเกินไปหน่อย เก้อเฝยเพิงขมวดคิ้ว ชุดละเกือบ300 ล้าน ไม่ว่าเราจะกระเบียดกระเสียดสักเท่าไหร่ ยังคงไม่สามารถซื้อได้มากกว่า 5-6 ชุด เพียงพอสำหรับจัดตั้งหน่วยคุ้มกันแค่หน่วยเดียวเท่านั้น แต่ลึกลงไปในเมืองของเรา มีพื้นที่ทำงานทั่วไป 5 แห่ง มีตำแหน่งขุดเหมืองมากกว่า 30 แห่งในเวลาเดียวกัน อาศัยหน่วยคุ้มกันเพียงหน่วยเดียว จะปกป้องพวกมันทั้งหมดได้อย่างไรกัน ก็คงได้ แต่พึ่งพาพวกเราเหล่าเฒ่าชราให้ทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น ไม่เช่นนั้นยังจะทำอย่างไรได้ นี่คือราชาแห่งอาวุธวิเศษ ราคาของมันไม่เคยถูกกว่านี้ หลัวจินกังกล่าวพลางทอดถอนใจ หากต้องการราคาถูกกว่านี้ พวกเราได้แต่ไปหาซื้อชุดรบผลึกวิเศษมือสองแล้ว ตลาดชุดรบผลึกวิเศษมือสองนั้น ห้วงน้ำลึกสุดอย่างถึง คนทั้งสองเป็นนักล่าอสูรมือเก่าอันช่ำชอง ยอมล่วงหรือเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการแบบนั้นโดยกระจ่าง ชุดรบผลึกวิเศษมือสองที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แม้ว่ามีราคาถูกกว่าของใหม่ แต่ยังคงต้องมี 100-200 ล้านเป็นอย่างต่ำ บางทีอาจเป็นชุดรบผลึกวิเศษเก่าที่ใช้งานมานานกว่า100 ปี หรือเคยได้รับความเสียหายร้ายแรงจากสนามรบ ซุกซ่อนไว้ด้วยอันตรายแฝงเร้นที่น่ากลัว บ่อยครั้งที่อาจเป็นทั้งสองอย่างในชุดรบชุดเดียวกัน ชุดรบผลึกวิเศษมือสองดูภายนอกอาจสวยหรู แต่ส่วนมากอ่อนปวกเปียกไม่ต่างจากกอนเต้าหู้ หากนำมาใช้งานมีแต่สวรรค์ที่รู้ว่าพวกมันจะประสบโชควาสนาอันใดบ้าง จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลงศพเดินได้ ไม่มีทางที่หลัวจินกังและเก๋อเฝยเพิงจะปล่อยให้ลูกศิษย์ของพวกมันต้องเสี่ยงอันตรายด้วยชุดรบผลึกวิเศษมือสองเช่นกัน หลัวจินกังพยายามเจรจาต่อรองราคากับเฉาหัวหลงอย่างไม่เต็มใจ น่าเสียดายที่เฉาหัวหลงผู้นี้มั่นใจแล้วว่าพวกมันไม่มีทางเลือกอื่น ไม่เพียงแต่ยืนกรานไม่ลดราคาแม้แต่สตางค์แดงเดียวเท่านั้น แต่ยังเพิ่มเติมเงื่อนไขที่เข้มงวดอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น พวกมันต้องซื้ออาวุธวิเศษโจมตีที่กำหนดไว้ควบคู่กันไปด้วย และการซ่อมแซมบำรุงรักษาทั้งหมดในอนาคต จะต้องกระทำโดยสำนักจงอางแดงเท่านั้น หลัวจินกังเป็นชาวยุทธไม่มีความอดทนกับเรื่องยิบย่อยพวกนี้มากที่สุด ขณะที่กำลังจะจำใจยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดอย่างหดหู่ ทันใดนั้นปรากฏเสียงร้องแหลมอย่างตื่นเต้นดังขึ้นจากด้านหลัง ท่านพ่อ รีบไปดูที่พื้นที่จัดแสดงของวิทยาลัยการสงครามต้าฮวงเร็วเข้า หลัวจินกังเลิกคิ้วอย่างขุ่นเคืองอยู่บ้างอาหลิง เจ้าไปยังที่ใดมา ดีที่ยังกลับมาทันเวลา รีบมาดูชุดรบผลึกวิเศษนี้เร็วเข้า พวกเจ้าเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องไม่ใช่ว่าร่ำร้องอยากจะลงไปล่าสัตว์อสูรในเมืองหรอกหรือ บิดากับท่านอาเกอร์ของเจ้ากำลังจะซื้อชุดรบผลึกวิเศษสำหรับพวกเจ้า ต่อไปจะได้ลงไปต่อสู้ในเมืองกับพวกเรา หลัวหลิงธิดาคนเดียวของหลัวจินกัง เบิกตากลมกว้าง กวาดตามองชุดรบเพลิงบินขึ้นขึ้นลงลงสองสามรอบ จากนั้นเบ้ปากออกความเห็นตรงๆว่า ค่าประสิทธิภาพไม่เลว แต่ไม่ใช่ว่าราคาแพงเกินไปหน่อยหรือ พวกเราในหออัศนีบาทมีศิษย์ฝีมือดีมากกว่า10คนที่พร้อมจะสวมใส่ชุดรบผลึกวิเศษ แต่ด้วยราคานี้เกรงว่าจะซื้อได้ไม่เกิน 5-6 ชุดเท่านั้น เมืองใต้ดินขยายออกไปทุกทิศทางลี้ลับซับซ้อนเกินไป อาศัยชุดรบผลึกวิเศษ 5-6 ชุด เกรงว่าจะไม่เพียงพอ จะทำอย่างไรได้ ยามนี้เป็นช่วงวิกฤต เราได้แต่ต้องกัดฟันฝืนทนผ่านไปให้ได้เท่านั้น รอปีหน้าหากสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้บ้าง ค่อยมาคิดหาทางขยับขยายกันอีกที หลัวจินกังกล่าวอย่างอับจนหนทาง แต่พวกเราไม่จำเป็นต้องซื้อชุดรบผลึกวิเศษนี้ ท่านพ่อ ท่านอาเกอร์ วิทยาลัยการสงครามต้าหวงกำลังจัดแสดงชุดรบผลึกวิเศษรุ่นใหม่ล่าสุด มีราคาเพียง100 ล้านเท่านั้น และต่อให้ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ครบชุด ก็ต้องจ่ายเพียงไม่เกิน150 ล้าน หากพวกเราซื้อชุดรบรุ่นนั้น จะสามารถซื้อได้ไม่น้อยกว่า10 ชุด สามารถจัดตั้งหน่วยรบ2หน่วยได้อย่างสบาย จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ง่ายกว่ามาก หลัวหลิงรีบกล่าวอย่างตื่นเต้น ชุดรบผลึกวิเศษราคา100 ล้าน หลัวจินกลางสีหน้าแปรเปลี่ยน เจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่หรือไม่ รอสักครู่ชุดรบผลึกวิเศษของวิทยาลัยสงครามต้าฮวง ข้าไฉนรู้สึกว่าคุ้นหูนัก นั่นไม่ใช่ว่าเคยเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วหรอกหรือ ปีที่แล้วก็คือปีที่แล้ว ปีนี้ก็ส่วนปีนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเสียหน่อย เท่าที่ข้าเห็นชุดรบผลึกวิเศษของพวกมันในปีนี้ คุณภาพไม่เลวเลย อย่างน้อยในด้านความเสถียรและความแม่นยำ สามารถเรียกได้ว่าอยู่ในสุดขั้นสุดยอด นอกจากนี้เราเพียงแค่ไปดูสักเล็กน้อย จะมีปัญหาใด นี่เพิ่งจะวันแรกของงานมหกรรมแสดงอาวุธวิเศษทางทหารเท่านั้น เราจำเป็นต้องรีบสั่งซื้อตอนนี้เลยหรือ มีสู้เที่ยวชมดูเพื่อเปรียบเทียบอีกสักหลายรอบจะไม่ดีกว่าหรือ หลัวหลิงกล่าวอย่างไม่พอใจ ก็จริงของเจ้า หลัวจินกังขบคิดอยู่ชั่วขณะ จากนั้นโบกมืออย่างแข็งขัน ไป ไปดูกัน ดูสิว่าครั้งนี้ วิทยาลัยการสงครามต้าฮวงมีดีอะไร จากนั้นคนทั้งสามก็พากันเดินออกจากสถานที่จัดแสดงของสำนักจงอางแดงไปทั้งอย่างนั้นเฉาหัวหลงเดิมทีกำลังจะสรุปการซื้อขายอยู่แล้ว ผู้ใดจะคาดคิดว่าวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงไม่ทราบกระโดดออกมาจากที่ใดทำลายการค้าของมันในเสี้ยวพริบตา เป็ดที่ต้มสุกแล้วกลับบินหนีไปซึ่งหน้าหากเป็นขุมกำลังใหญ่อื่นๆก็ยังพอทำเนาแต่นี่กลับเป็นวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนั้นจะให้มันฝืนทนข่มกลั้นโทสะครั้งนี้ได้อย่างไร สถานที่จัดแสดงของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงยังคงคราคร่ำไปด้วยผู้คนคึกคักมีชีวิตถึงที่สุดลีเหยายุ่งวุ่นวายจนหัวหมุนขณะที่เพิ่งจะอธิบายค่าประสิทธิภาพของชุดรบกระดูกทมิฬให้แก่ผู้เยี่ยมชมหลายคนก็ต้องรีบหันไปสวมชุดรบกระดูกทมิฬใหม่เอี่ยมแล้วอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยขึ้นเพื่อถ่ายรูปกับนางตามที่สาวน้อยร้องขอทันใดนั้นได้ยินเสียงใครบางคนเรียกหามันแต่ไกล สหายนักศึกษาหลีเหยาข้าพาบิดามาแล้วเจ้าช่วยอธิบายอย่างที่บอกกับข้าเมื่อครู่ให้บิดาข้าฟังสักเล็กน้อยได้หรือไม่หออัศนีบาทเรามีความสนใจในชุดรบกระดูกทมิฬของเจ้าจริงๆ เมื่อหันไปมองก็เห็นแม่นางลั่วหลิงยืนยิ้มกว้างอยู่ไม่ไกลข้างกายนางเป็นผู้บำเพ็ญตนอาวุโสสองท่านใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยกร้านกำและความเจนจัดบ่งบอกชัดถึงประสบการณ์อันยาวนานในปราดแรกที่มองเห็นก่อนที่หลีเหยาจะทันได้เอ่ยปากหลัวจินกังพันเลิกคิ้วขึ้น หลีเหยาชื่อนี้ไฉนฟังดูคุ้นหูอยู่บ้าง แน่นอนว่าย่อมคุ้นหูหลัวหลิงกล่าวปนหัวร่อท่านพ่อยังจำได้หรือไม่เมื่อไม่นานมานี้เราจัดซื้ออาวุธวิเศษที่เรียกว่าเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรชุดหนึ่งมอบให้แก่คนงานเหมืองของเราในฐานะสวัสดิการคุ้มครองแรงงานซึ่งต่อมาพบว่าได้ผลดีมากสหายนักศึกษาหลีเหยาก็คือผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรนั่นเอง